สวัสดีค่ะ พบกับครูรุ่งทิพย์ธรรมนามนะคะ ครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียน อ่ะ นักเรียนคิดว่าภาษาอังกฤษสำคัญไหมคะ อ่ะ ถ้านักเรียนคิดว่าภาษาอังกฤษสำคัญนะคะ ฉะนั้นวันนี้นักเรียนต้องตั้งใจเรียนนะคะ ในสิ่งที่คุณครูจะสอนและให้ความรู้นะคะ เอ๊ะว่าแต่วันนี้คุณครูเตรียมบทเรียนเรื่องอะไรมาให้นักเรียนกันนะ อยากรู้ไหมคะ อ่ะ ถ้าอยากรู้เราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ Personality Personality แปลว่าอะไรคะ อ่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า Personality แปลว่าอะไร อ่ะ Personality แปลว่า บุคลิกลักษณะหรือลักษณะนิสัยนั่นเองค่ะ อ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของบุคลิกลักษณะหรือลักษณะนิสัยต่างๆนะคะ ของบุคคลนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถออกเสียงและแปลความหมายคำศัพท์เกี่ยวกับบุคลิกลักษณะได้ สอง นักเรียนสามารถเขียนประโยคคำถามและคำตอบเกี่ยวกับบุคลิกลักษณะได้ถูกต้องตามโครงสร้าง สาม นักเรียนสามารถพูดสนทนาถามตอบเกี่ยวกับลักษณะนิสัยของบุคคลอื่นๆได้ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ vocabulary of personality vocabulary แปลว่าอะไรคะ vocabulary คำนี้แปลว่าคำศัพท์ of นะคะ แปลว่า เกี่ยวกับ personality คือบุคลิกลักษณะนะคะ หรือว่าลักษณะนิสัยนั่นเอง อ่ะ vocabulary of personality แปลว่าคำศัพท์เกี่ยวกับบุคลิกลักษณะหรือลักษณะนิสัยนะคะ อ่ะ เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ The first word shy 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 หมายถึงอะไรคะ อ่า สังเกตจากภาพนะคะ ผู้หญิงคนนี้เขามีกิริยาท่าทางยังไงกับผู้ชายคนนี้คะ อ่า เขาเขินอายใช่ไหมคะ อ่า shy แปลว่า ขี้อายนะคะ อ่ะ เรามาฝึกออกเสียงคำศัพท์คำนี้กันนะคะ อ่ะ คำศัพท์คำนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ active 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 แปลว่าอะไรคะ กระตือรือร้นนั่นเองค่ะ อ่ะ คำนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ kind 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 แปลว่าอะไรคะ แปลว่า ใจดี มีเมตตา หรือว่าอ่อนโยนนั่นเองค่ะ อ่ะ เราไปดูคำต่อไปกันนะคะ อ่ะ คำนี้นะคะ คำนี้ออกเสียงว่า smiling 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 แปลว่าอะไรคะ อ่า แปลว่ายิ้มแย้มนะคะ อ่ะ คำนี้ออกเสียงว่าอย่างไรคะ อ่า คำนี้ออกเสียงว่า friendly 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 แปลว่าอะไรคะ friend แปลว่า เพื่อนนะคะ friend คำนี้นะคะ แปลว่าเพื่อน ส่วน friendly แปลว่า เป็นมิตรหรือว่าเป็นกันเองนั่นเองค่ะ อ่ะ มาต่อคำนี้กันเลยนะคะ polite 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 แปลว่าอะไรคะ อ่า แปลว่า สุภาพ มีมารยาทหรือนอบน้อมนั่นเองนะคะ อ่า เรามาต่อคำต่อไปกันเลยค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า aggressive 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 แปลว่า ดูจากภาพนะคะ คนโตนะคะ รังแกคนที่ตัวเล็กกว่านะคะ คืออะไรคะ aggressive แปลว่า ก้าวร้าวนะคะ อ่ะ มาต่อกับคำนี้นะคะ คำนี้ออกเสียงว่า brave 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 แปลว่าอะไรคะ ผู้หญิงคนนี้ถือธนูอยู่ในมือนะคะ brave แปลว่า กล้า กล้าหาญนั่นเองค่ะ อ่ะ คำนี้นะคะ ออกเสียงว่า funny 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 แปลว่า แปลว่าอะไรคะ นักเรียนทราบไหมคะ อ่า funny แปลว่า ตลกนะคะ อ่ะคำนี้นะคะ talkative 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 แปลว่าอะไรคะ talk แปลว่า พูด พูดยังไงคะ อ่า แปลว่า ช่างพูด ช่างคุยนะคะ หรือ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าแบบเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรเงี้ย เราก็จะใช้ประมาณว่า พูดมากนะคะ พูดมาก มาฝึกออกเสียงคำนี้กันนะคะ lazy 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 แปลว่าอะไรคะ นักเรียนทายจากภาพ ภาพชัดเจนมากเลย แปลว่า ขี้เกียจนะคะ lazy แปลว่า ขี้เกียจนั่นเองนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้ในส่วนของคำศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้โครงสร้างประโยคคำถามและคำตอบกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากประโยคคำถามก่อนนะคะ ถ้าเราจะถามว่าเขาหรือหล่อนเป็นคนยังไง หรือว่าเป็นคนนิสัยอย่างไรนะคะ เราสามารถถามได้ดังนี้นะคะ What is he or she like? What is he or she like? ถ้าคนที่เราจะถามถึงนะคะ เป็นผู้ชาย ให้เราใช้ he นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิง ให้เราใช้ she นะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะถามถึงผู้ชายนะคะ ว่าเขาเป็นคนยังไง เราก็จะถามได้ว่า What is he like? แต่ถ้าเราจะถามเป็นผู้หญิงนะคะ ถามผู้หญิงว่าเขาเป็นคนยังไง เราก็ถามได้ว่า What is she like? นะคะ อ่า หลังจากที่เรียนรู้ประโยคคำถามไปแล้วนะคะ เรามาดูนะคะ ประโยคคำตอบกันบ้างว่ามีวิธีการตอบอย่างไรนะคะ การตอบก็ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเขาถามถึง he นะคะ เราก็ตอบ he ถ้าเขาถามถึง she เราก็ตอบ she ตามด้วย is ตามด้วย personality นะคะ ที่เป็นคำ adjective ก็คือคำศัพท์ที่เราเรียนไปข้างต้นเมื่อกี้นะคะอ่ะทวนนะคะ การตอบนะคะ ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she ตามด้วย is ตามด้วยคำศัพท์นะคะ personality นะคะ ที่เราเรียนไปข้างต้นนะคะ อ่า หลังจากที่เราเรียนรู้โครงสร้างประโยคคำถามและคำตอบกันแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันบ้างนะคะ ตัวอย่างประโยคคำถามและคำตอบที่หนึ่งนะคะ What is he like? What is he like? เขาเป็นคนยังไงนะคะ ถาม he ก็ต้องตอบ he นะคะ ตามโครงสร้างการตอบเลย ตามด้วย is แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์ personality What is he like? เขาเป็นคนยังไง He is polite. He is polite. เขาเป็นคนสุภาพ polite แปลว่า สุภาพนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างประโยคคำถามและคำตอบที่สองกันค่ะ What is she like? What is she like? หล่อนเป็นคนยังไง ถาม she ตอบ she She is friendly. She is friendly. หล่อนเป็นคนที่เป็นมิตรหรือเป็นกันเองนั่นเองค่ะ อ่ะเรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ โดยการทบทวนโครงสร้างประโยคคำถามและคำตอบเนาะ ถ้าเราอยากจะทราบว่าเขาหรือหล่อนนะคะ เป็นคนยังไงหรือว่ามีนิสัยอย่างไรนะคะ เราสามารถถามได้ดังนี้นะคะ What is he or she like? What is he or she like? ถ้าคนที่เราจะถามถึงนะคะ เป็นผู้ชายเราก็ใช้ he แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็ใช้ she นะคะ การตอบนะคะก็ตอบง่ายๆเลยใช่ไหมคะะถาม he ก็ตอบ he ถาม she ก็ตอบ she นะคะ ตามด้วย is แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์ personality นะคะ ที่เราเรียนไปข้างต้นแล้วนะคะ มีแค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนสามารถนะคะนำไปสนทนานะคะ เวลาที่นักเรียนอยากจะทราบว่าใครคนหนึ่งนะคะ หรือว่าคนที่เราอยากรู้นะคะ ว่าเขามีนิสัยอย่างไรนะคะ เราสามารถใช้คำถามนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ามีใครนะคะ มาถามเรานะคะ เกี่ยวกับนิสัยของใครสักคนหนึ่งนะคะ เราก็สามารถใช้โครงสร้างประโยคการตอบอันนี้ไปตอบได้เลยนะคะอ่าเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับบทเรียนในวันนี้ไม่ยากใช่ไหมคะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนจะได้รับความรู้จากบทเรียนนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้บทเรียนก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ